ร้อยสามสิบห้าครับ แต่ต้องบอกว่าโอ้โหปกติก็ต่อยอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเท่านั้นแหละครับปล่อยขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็ทางด้านโชติชัยเนี่ยต้องบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยก็มาไม่ถึงด้วยครับมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเจ็ด เท่านั้นนะครับส่วนจักรณรงค์เล็กก็มาไม่ถึงเหมือนกันครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเก้า คู่นี้ต้องบอกว่า ดูจากรูปร่างแล้วนะครับ
ครับ
ความหนาเนี่ยอยู่ที่จักรณรงค์เล็กนะครับแต่ความสูงโชติชัยก็ยังได้เปรียบ ไฟล่าสุดของโชติชัยนี่ก็เป็นการชนะน็อกเพชรเอกสอมีอนันต์ครับที่ลุมพินีวันนั้น ส่วนจักรณรงค์เล็กนี่เป็นมวยเดินสายภูธรครับ วันนี้นี่เรทเปิดให้ทางด้านของโชติชัย ได้เปรียบ สิบเอ็ดแปด ครับมุมแดงนะครับ มาดูวันวันนี้ครับว่า จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่าครับในเวทีมวยมาตรฐานนะครับสำหรับจักรณรงค์เล็กเนี่ย
ใช่ครับ นี่ครับเด็กปลาจีนครับเจ้าโชติชัยเนี่ย บ้านเดียวกับทักษิณเล็กอะ
ใช่ครับ
ส่วนกางเกงน้ำเงินในเด็กโคราชครับนครราชสีมา ซ้อมอยู่ค่ายมวยตอศิลาชัยนะครับปั้มกับพวกธงชัยอ่ะ
ใช่ครับ
อ่า
เกรียงไกรพวกนั้นนะครับตอศิลาชัย
เอ่อเกียงไกรครับเกียงไกรตอศิลาชัย
ธงชัยนี่โอ้โหตำนานแล้ว
อ่าขอขออภัยครับเกียงไกรครับ
ก็เก่าไป <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้นะครับ โชติชัยกับจักรณรงค์เล็ก
โชติชัยนี่ก็ซ้อมอยู่มกรุงเทพธนบุรีแต่ว่า
ใช่ครับ
ว่างๆก็มาปั้มอยู่เกียรติพลทิพย์อ่ะใกล้ๆกัน
ครับผม
นี่ซ้อมปั้มกับพวกทักษิณเล็กแปะเท่ง
ใช่ครับ
นะฮะเพชรลำสินพวกเนี้ย
มาดูยกที่สามครับ โชติชัยนี่ก็ ครบเครื่องครับฝีมือได้ครับเข่าดี ดูความสูงครับ สถานการณ์หลังจากหมดสองยกแรกโชติชัย มุมแดงนะครับได้เปรียบไปถึง ห้าสอง เลยครับโอ้โห
ครับ
ชื่อชั้นเลยครับ การต่อยมวยในเวทีมาตรฐานอาจจะดูดีกว่าครับ แต่ว่าจักรณรงค์เล็กนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ พยายามเดินเข้าหาโดนแข้งไปครับ โชติชัยก็คุมอยู่ครับตอนนี้ ดูชั้นดูเชิงหัวขวามา จักรณรงค์เล็กเบิ้ลแข้งขวาโดนโชติชัยเตะคืนครับ ขวางหน้าได้ครับติดเชือกอยู่
จักรณรงค์เล็กนี่เป็นประเภทฝีมืออย่างเงี้ยนะครับ เช่นเดียวกับเจ้าโชติชัยเคยเจอกันหนหนึ่งนะที่อ้อมน้อย
ครับ
โอ้เมื่อหลายเดือนมาแล้วครับเจ้าโชติชัยเคยชนะมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย
ครับเป็นมวยเคยชนะมา
กรรมการชุมพลอินตยศครับเป็นผู้ห้ามบนเวที
จักรณรงค์เล็กนี่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ โดนเตะล่างไปทีนึง เข้าในมาเสียบซ้ายครับโชติชัย ดันครับดันขวางไว้ เสียบคืนครับจักรณรงค์เล็ก ดูความใหญ่ความสูงของโชติชัยครับ
ครับ
บังได้หมดเลยครับ วันนี้นี่เป็นการปล่อยขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าเลยครับ
ครับตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้เจอกันนะโปรแกรมเนี่ยเจ้าโชติชัยจะเจอกับตัวอื่นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ การสลับสับเปลี่ยนกันครับมวยมีมวยเปลี่ยนมวยถอนหลายคน
ใช่ครับ โชติชัยจะเจอกับเจ้ากล้าสยาม
ครับ
แต่ว่ากล้าสยามเนี่ยถอนไปครับ
ก็จะต่อยในพิกัดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ประมาณนั้นนะครับนี่ปล่อยขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบห้าเลยครับเพราะว่าไม่ต้องคุมเลยครับเจอกับอีกตัวหนึ่ง
ครับ
สบายๆครับนักมวยไม่ต้องลดน้ำหนักมากครับอยู่ที่ว่าจะอืดหรือเปล่าเท่านั้นครับ ขวางหน้าไว้ครับแต่จักรณรงค์เล็กพยายามโดดเด้งแทงครับตีได้เหมือนกัน แต่เหลี่ยมนี่ก็นี่ครับมีหมัดนำด้วยครับสำหรับโชติชัย วางซ้ายครับจักรณรงค์เล็กแล้วก็หมดยกที่สาม
สามยกเป็นยังไงครับสถานการณ์นะตอนนี้ครับคุณน้องครับ
ขยับไปอีกครับทางด้านโชติชัยเป็น สามหนึ่ง ครับสามช่วงตัวแล้วครับ ยังได้เปรียบอยู่ครับ ชื่อชั้นทรงมวยตอนนี้สถานการณ์เลยบีบแล้วครับให้ทางด้านของจักรณรงค์เล็กเนี่ยต้องเดินแล้วครับ
ครับ
ถ้าไม่เดินก็คงไม่ทันแล้วครับต้องเดินแล้ว เดี๋ยวดูครับโดนเคลียร์ไป เดินเข้าหาครับจักรณรงค์เล็ก
ล็อกแล้วครับ ตอนนี้ปลาจีนล็อกโคราชเอ้าเท ล้มลงไปทั้งคู่ครับแย่งกันลุกอ่ะ
พยายามชิงกันลุกว่าใครจะลุกก่อน
เอาละดูวงในครับโชชัย
รับแล้วเด้งตีครับ
เนี่ยจังหวะตีดูครับแต่จักรณรงค์เล็กนี่ วันนี้มาหนานะครับ
สบายๆครับไม่ต้องคุมเลย
จะล้างตาล้างแค้นได้ไหม โชชัยเน้นฝีมือครับเตะราคาเอ้า แม่ชิงจังหวะกันอยู่ อือหือจักรณรงค์เล็กตอนนี้เปิดเกมบุกเปิดเกมชนแล้วครับ
รับอยู่ครับรับแน่นเลยครับเด้งตีสลับกัน จักรณรงค์เล็กแรงดีกว่าดันเข้าเชือกไปแล้วเด้งตีโชติชัยพยายามตีสู้ครับ ทีมงานบอกกระชากมาตีดิ จักรณรงค์เล็กเอาไงครับเดินหน้าโชติชัยมีแข้ง จักรณรงค์เล็กเดินครับเดิน ขวางไว้ครับโชติชัยเสียบโดนแข้งคืนแลกไป จักรณรงค์เล็กเดินอีกแล้วครับโชติชัยพยายามตั้งรับรอโต้จังหวะครับ ใช้ฝีมือสู้ตอนนี้จักรณรงค์เล็กเดินตีเข่า
โอ้โหเดินบทวงในครับดูครับเสียบราคาด้วย
แหมเข่าเริ่มทำได้ครับ
เอาครับ แข้งขวามา ทีมเข่าซ้ายคืน ตอนนี้จักรณรงค์เล็กชวนทะเลาะในอย่างเดียวครับ ดูครับเอาดันดันมา โชติชัยหมัดมาแล้วครับ ไฟก่อนนี่ต่อยหมัดพลิกชนะน็อกเพชรเอกสอมีอนันต์ยกห้าที่ลุมพินีนะครับ
ใช่ครับ
วันนั้นนี่โอ้โหแฟนมวยหลายๆคนนี่นั่งรถเมล์ฟรีกลับบ้าน
อือหือ พลิกฝุ่นตลบ พยายามคุมฝีมือเอาแลกแข้งกันครับ เอาโหแลกกันแล้วโดนจับโยนเข่ามาจากณรงค์เล็ก สะใจทีมงานเลยครับตอนนี้ เริ่มจะ วุ่นวายเลยครับบนล็อก
ครับ
โชติชัยก็ไม่เดินรอตั้งตั้งขารอเตะเลยครับเตะแข้งขวามาจากณรงค์เล็กเดิน แต่แข้งขวามา ขยับขยับเตะขวาครับโชติชัย ทำได้เหมือนกัน แม่แล้วหมดยกที่สี่ครับ เบียดเบียดเลยครับแบบนี้ แต่ว่าต้องบอกว่าบนล็อกเนี่ยกลับตาลปัตรเลยครับหมดสี่ยก เสียนมวยบอกว่า ทางด้านจักรณรงค์เล็กน่าจะมาครับ
ครับ ดูแล้วภาษีดีกว่านะ
ไปสองหนึ่งเลยครับจากณรงค์เล็กน้ำเงินนะครับหลังจากที่ยกสามยังเป็นรองอยู่ พลิกกลับมาแล้วครับสถานการณ์เลยบีบแล้วครับโชติชัยต้องเอาหน่อย
ครับ
ถอยเยอะไม่ได้แล้วครับเดินหน้าวางแข้งแรกแล้วครับ ชิงดำเลยครับยกท้าย ใครทำได้ยกนี้ก็มาครับ ใครหนีก็อาจจะแพ้ได้ครับ
เอาละครับสถานการณ์แบบนี้วัดกันยกท้ายภาษาสนุกนะฮะชิงดำ
ชิงดำครับ
แต่ต้องชิงทำนะฮะถ้าเป็นมวยเนี่ย ถ้าไม่ชิงทำนี่เดี๋ยวเสร็จครับ
ใครถอยมีโอกาสแพ้ได้ครับยกสุดท้ายแล้ว แต่จากณรงค์เล็กแกมั่นใจและคุมแล้วครับ
อ่าแม่แข้งขวา ลูกนี้จากณรงค์เล็กนี่พยายามจะคุมเกมครับ เอาละครับ โชติชัยต้องเร่งเกมแล้วครับ ช้าไม่ได้นะครับ เจ้าจากณรงค์เล็กตอนนี้คุมสถานการณ์เอาไว้แข้งขวามายังได้คืนไม่ยอมโดนฟรี นี่ครับต่อยหมัดเอาละ จะมีได้เสียวหรือเปล่าไฟที่แล้วนี่แม่เสียวจนถึงวันนี้ หลายๆคนบอกว่าเจ็บนะ
ต้องบอกว่า วันนั้นนี่เจ็บใจแต่วันนี้ครับเจ็บตัวครับโชติชัยพยายามเดินไล่เลยครับโดนเตะกลับมาอีก แม่ยังได้เปรียบอยู่ดีๆครับสามยกพอยกสี่มาโดนครับยกห้าต้องไล่เลยครับ โอ้โหแล้วปลายยกไม่เอาแล้วครับไม่ไหวครับไล่ไม่ทันครับ
กรรมการชุมพลอินตยศรวบรวมคะแนนครับ แล้วก็ชูมือให้กับทางด้านมุมน้ำเงินครับจักรณรงค์เล็กต่อศิลาชัย พลิกเอาชนะคะแนนโชติชัยปอสุวรรณโชติไปแบบสนุกเลยครับ
โอ้โหถือว่ามาเป็นการมาพลิกแซงไปปลายเลยครับ คะแนนนี้ออก สี่สิบแปด ต่อ สี่สิบเก้า ทั้งสามเสียงเลยนะครับกรรมการให้จักรณรงค์เล็กชนะไป
ครับ ก็ถือว่า ล้างตาได้
ครับผม
นี่มีแฟนมวยถามผลที่ภาคใต้มา เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวจะจัดให้
ครับ ครับ